ครับมาดูความเคลื่อนไหวของ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับนะครับในรอบรองชนะเลิศที่ไทยจะออกสตาร์ทแข่งขันนะครับ วันแรกหนึ่งธันวาคมด้วยการไปเยือนมาเลเซียก่อนนะครับ
อ่ะ ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวของกุนซือทีมชาติมาเลเซียเนี่ยเขาก็ออกมายอมรับว่าเขาอ่ะเป็นรองทีมชาติไทยแม้ว่าทีมชาติไทยจะขาดผู้เล่นตัวหลักที่ไปค้าแข้งอยู่ต่างประเทศถึงสี่ราย
อืม ครับ ก็ทันเชงโฮนะครับเฮดโค้ชวัยห้าสิบปีเนี่ยออกมาพูดผ่านทางเว็บไซต์ของ เอ็น เอส ที ดอท คอม
อืม
ก็ถึงการจะเจอกับไทยนะครับในเกมแรกวันที่หนึ่งธันวาคมเกมที่สอง
ครับ
ห้าธันวาคม
อ่าใช่
นะที่จะบุกมาเยือนเขาบอกว่า แม้ว่าจะขาดสี่คนที่ไปเล่นต่างประเทศเนี่ยแต่ที่เหลือเนี่ยสามารถทดแทนกันได้
อ่า
และก็เล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับโดยเฉพาะในรอบแรกแล้วก็คนที่โดดเด่นก็คืออดิศักดิ์ไกรษรนะครับเพราะว่าทำประตูได้แม้ว่าจะมีโอกาสไม่มากก็ตามนะครับคือเป็นกองหน้าที่จบสกอร์ได้คมยิงไปแปดประตูแล้ว
ครับผม ครับ อืม ใช่
อืมนะครับ
ก็เขาก็บอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาสั่งเตรียมให้ลูกทีมเนี่ยปิดตายอดิศักดิ์ไกรษรเลย
ครับ ใช่
อืม
นะครับก็ติดตามกันได้นะครับก็จะเล่นกันที่บูกิจจาริลนะครับที่มีแฟนบอลเนี่ยตอนนี้แห่กันไปซื้อตั๋วกันแน่นแล้วนะครับ
โอ้ความจุเขาประมาณเท่าไหร่ได้นะครับ
ประมาณแสนหนึ่ง
ประมาณแสนหนึ่ง
อืมประมาณแสนหนึ่งซึ่ง คู่นี้เป็นคู่รีแมตช์นัดชิงเมื่อสองปีก่อนอ่ะสี่ปีก่อนขอไปสี่ปีก่อนนะครับแล้วก็เล่นที่บูกิจจาริลทีไรเนี่ยเวลาเจอไทยคนเยอะแน่ๆนะครับคนที่แฟนบอลไทยที่อยากไปเชียร์เขาก็มีขายบัตรนะ
อ่า ผมจำได้เลย ใช่แน่นมาก ครับ
นะครับก็ต้องเตรียมตัวดีๆนะไปที่มาเลเซียเพราะว่าคุณจะไปเจอบรรยากาศแฟนบอลระดับแสนคนอ่ะโอ้โห
ผมว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจและคึกคักนะครับก็เวลาแข่งขันเนี่ยเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบห้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับก็ติดตามกันดีๆนะครับสำหรับทางด้านของซูซูกิครับในหนนี้นะครับนัดแรกหนึ่งธันวาคมนี้แล้วนะครับแล้วก็นัดที่สอง ห้าธันวาคมครับ
ครับ